เริ่มที่ โจทก์ยื่นฟ้อง ศาลตรวจรับฟ้องแล้วศาล สั่งรับฟ้องให้ส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลย เมื่อศาล ให้โจทก์ส่งหมายเรียกสำเนาคำฟ้องให้จำเลย แล้วเจ้าหน้าที่ศาลเป็นคนนำส่งหมายเรียกสำเนาคำฟ้องให้จำเลยถ้านำส่งสำเนาคำฟ้องและหมายเรียก ให้จำเลยยื่นคำให้การไม่ถูกต้อง กระบวนการนี้ อาจถูกเพิกถอนได้ตามมาตรา 27 นะฮะถือว่าเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบ ซึ่ง ถ้าเจอเร็วอาจจะเพิกถอนเร็วศาลเพิกถอนเองหรือจำเลยมาขอให้เพิกถอนในภายหลัง ถ้าส่งหมายเรียกไม่ถูกต้อง แล้วมีการพิจารณาสืบพยานฝ่ายโจทก์ไปฝ่ายเดียวเพราะจำเลยขาดยื่นคำให้การ แล้วภายหลังจำเลยมายื่นขอ อนุญาตยื่นคำให้การหรือจำเลยมายื่นขอพิจารณาคดีใหม่ อ้างเหตุว่าไม่ทราบว่าถูกฟ้อง อ้างเหตุว่าการส่งหมายเรียกไม่ถูกต้อง กรณีนี้จำเลยจะมีทางเลือกอยู่2ทาง ทางที่1ก็คือขอพิจารณาคดีใหม่ ในกรณี ศาลพิพากษาแล้วนะฮะขอพิจารณาคดีใหม่แต่ถ้าจำเลยมาศาลก่อนศาลพิจารณาถ้าจำเลยมาศาลก่อนศาลพิพากษาจำเลยอาจจะขออนุญาตยื่นคำให้การ หรือ3จำเลยขอเพิกถอนการส่งหมายแล้วเพิกถอน การสืบพยานฝ่ายเดียว ถ้ามีคำพิพากษาเพิกถอนคำพิพากษาได้ด้วย แล้วก็กลับมายื่นคำให้การกลับมาเพิกถอนการส่งหมายแล้วขอให้ศาลส่งหมายใหม่ อันนั้นแบบพิเศษ แต่ถ้าการส่งหมายถูกต้อง ถ้าการส่งหมายเรียกสำเนาคำฟ้องให้จำเลยถูกต้องถูกภูมิลำเนาถูกขั้นตอน ก็จะเข้าสู่กำหนดเวลาที่จำเลยต้องยื่นคำให้การตอนนี้เหลือแค่ ถ้าส่งหมายให้จำเลยณภูมิลำเนาของจำเลย นะครับจำเลยยังมีระยะเวลายื่นคำให้การ15วัน นะครับ ตามมาตรา177กำหนดเวลา15วันนี้ขยายได้ตามมาตรา23หรือ ถ้าเป็นการส่งหมายโดยวิธีอื่น15วันตาม79อันนี้ต้องส่งหมายโดยวิธีอื่นเสร็จจะมีระยะเวลาเพื่อให้การส่งหมายโดยวิธีอื่น ต้องล่วงพ้นไประยะเวลาหนึ่งก่อนแล้วจึงค่อยให้ เอกสารที่เรียกว่าคำให้การมีผลเริ่มนับเวลาในการยื่นคำให้การ นะครับก็จะมี15วันตาม79วรรค2บวกด้วย15วันตาม177ซึ่ง ถ้ายื่นไม่ทันยังขยายเวลาได้ตามมาตรา23ทีนี้ถ้าเกิด ขยายเวลามาแล้ว หรือครบกำหนดแล้ว จำเลยยังไม่ยื่นคำให้การอีก ก็จะเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การนะครับ ขาดนัดยื่นคำให้การ ตามมาตรา197ประกอบ177อันต่อมาถ้า จำเลยไม่ยื่นคำให้การนะครับ หรือว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การเนี่ย โจทก์ต้องมีคำขอให้ตัวเองชนะคดีโดยขาดนัด นะครับ ซึ่งเป็นคำขอตาม198ถ้าโจทก์ไม่ยื่น ศาลจะจำหน่ายคดีตาม198วรรค2ถ้าโจทก์ยื่นศาลก็จำหน่ายคดีไม่ได้และจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือ โจทก์ต้องสืบพยานฝ่ายเดียวตามมาตรา198ทวิ ซึ่งในวรรคที่1บอกว่าห้ามศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีเพียงเพราะว่า จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ ศาลจะพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีได้เมื่อ คดีของโจทก์มีมูลและมูลหนี้ของโจทก์ไม่ขัดต่อกฎหมาย แต่ไม่เป็นการห้ามศาลในการที่จะยก ข้อกฎหมายขึ้นเอง นะครับ ถ้าการสืบพยานฝ่ายเดียวเนี้ย ถ้าเป็นการเรียกร้องเงินจำนวนแน่นอนนะครับก็สามารถส่งพยานเอกสารแทนการ สืบพยานได้ แต่ถ้าเป็นเงินจำนวนไม่แน่นอนเนี่ยจะต้องมีการสืบพยานแล้วเอาพยานหลักฐานมาสนับสนุน ซึ่งในระหว่างนี้ถ้าเป็นคดีที่มันต้องสืบพยานจำเลยอาจจะมา ศาล ในวัน ที่กำลังสืบพยานกันอยู่แล้วอาจจะยื่นคำขออนุญาตยื่นคำให้การ นะครับ ซึ่งถ้าศาลอนุญาตที่ยื่นคำให้การเนี่ยผลของมันก็คือจะยกเลิก การสืบพยานที่ทำอยู่แล้วย้อนกลับไปกำหนดเวลาเพื่อยื่นคำให้การกันใหม่ นะครับ ก็ขั้นตอนก็จะเข้ามาตรงนี้นะฮะ อันดูในสไลด์นะฮะ จำเลยมาศาลเมื่อพ้นกำหนดยื่นคำให้การนะแต่ก่อนศาลพิพากษา ขออนุญาตยื่นได้199นะฮะ ถ้า มาศาลในโอกาสแรก แล้วแจ้งต่อศาลว่าประสงค์จะสู้คดี แล้วก็อ้างว่าการที่ไม่ยื่นคำให้การเนี่ย เป็นไปโดยไม่จงใจ หรือมีเหตุสมควร ถ้าเหตุผลฟังขึ้น ศาลก็จะอนุญาตให้ยื่นคำให้การ และจะกำหนดเวลายื่นคำให้การกันใหม่ นะครับ ให้เหตุผลฟังขึ้นนะ ก็จะอนุญาตให้ยื่นคำให้การ แล้วก็ย้อนกลับไปกำหนดเวลายื่นคำให้การกันใหม่ แต่ถ้า สืบพยานละในระหว่างสืบพยานจำเลยก็ไม่มาเลย จนกระทั่งสืบพยานเสร็จ ตอนนี้ถ้า โจทก์นำสืบพยานน้ำหนักดี ศาลก็จะพิพากษาให้จำเลยแพ้คดีได้ นะครับ ซึ่งถ้าจำเลยแพ้คดีแล้วเนี่ยแล้ว จำเลย มาศาล หลังจากศาลพิพากษา แต่ก่อนจะมีการบังคับคดี ตอนนี้หมายถึงว่าจำเลยรู้ตัวว่าโดนฟ้องและจำเลยแพ้คดีแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการ ที่หลังศาลพิพากษาเนี่ยถ้าจำเลยที่ขาดนัดยื่นให้การแพ้คดี แล้วไม่ได้อุทธรณ์นะฮะ ก็ขอพิจารณาคดีใหม่ได้ นะครับ การขอพิจารณาคดีใหม่ก็คือมายื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่อ้างเหตุว่าที่จำเลยที่แพ้คดีไม่ได้ยื่นคำให้การ เป็นไปโดย ไม่ได้จงใจหรือมีเหตุสมควรยังไง ถ้าเหตุผลฟังขึ้น ศาลก็จะ ยกเลิก คำพิพากษา แล้วก็ยกเลิกการสืบพยานที่ทำไปโดยฝ่ายเดียว แล้วก็ ย้อน กำหนดเวลา เพื่อให้จำเลยยื่นคำให้การใหม่ นะครับ กำหนดเวลาเพื่อให้จำเลยยื่นคำให้การใหม่ ซึ่งถ้าจำเลย ยื่นคำให้การมาในภายหลังเนี่ย ก็จะเข้าสู่สภาวะเป็นคดีปกติเพราะว่ามีคำฟ้องคำให้การแล้วเรียบร้อยก็จะเข้าสู่ขั้นชี้สองสถาน อันนี้หมายถึง ทบทวนอีกทีนะฮะก็คือกรณีที่ จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การแล้วไม่มาศาลเลยโจทก์สืบพยานฝ่ายเดียวไปจนศาลพิพากษาแล้วพอจำเลยรู้ตัวว่าโดนฟ้องและแพ้คดีจำเลยค่อยมาศาล ก็จะเข้าสู่สถานการณ์ที่ว่า จำเลยมาศาลหลังศาลพิพากษา จำเลยสามารถขอพิจารณาคดีใหม่ได้ นะครับ เหตุการขอพิจารณาคดีใหม่กับเหตุในการขออนุญาตยื่นคำให้การ มีเหตุที่ ซ้อนกันอยู่อย่างเดียวกันก็คือ ที่จำเลยไม่ยื่นคำให้การเป็นไปโดย ไม่จงใจ หรือ มีเหตุสมควร แต่ว่าในกรณีขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยอาจจะต้องอ้างเหตุว่า ถ้าศาลอนุญาตให้พิจารณาคดีใหม่แล้วจำเลยมีโอกาสชนะคดีด้วยนะฮะ เพราะถ้าจำเลยไม่มีโอกาสชนะศาลก็จะไม่ให้พิจารณาคดีใหม่ โอเคนะครับ อันนี้ก็ส่วนของขาดนัด ยื่นคำให้การประมาณนี้โครงสร้าง ตอนนี้เป็นรายละเอียดครับอย่างเช่นถ้าคดีนี้มีจำเลยหลายคน จำเลยบางคนยื่นคำให้การจำเลยบางคนไม่ยื่นคำให้การจะทำยังไงอันนี้ก็จะอยู่ใน198 ตรี นะครับ198 ตรีจะเป็นตัวบอกว่าถ้าจำเลยไม่ยื่นคำให้การจำเลยคนใดไม่ยื่นคำให้การศาลก็พิจารณาแบบ ขาดนัดไปก่อน ซึ่งจำเลยที่ยื่นคำให้การก็พิจารณาแบบสืบพยานเต็มสองฝ่ายไป เสร็จแล้ว ค่อยมาดูว่าจะพิพากษารวมกันได้ไหม ให้ดูจากมูลหนี้ที่โจทยื่นฟ้องว่ามันแบ่งแยกการชำระหนี้ได้หรือเปล่า ถ้าแบ่งแยกชำระหนี้ได้ก็อาจจะพิพากษาของจำเลยที่ขาดนัดยื่นคำให้การไปก่อนจำเลยที่ ยื่นคำให้การก็สืบพยานแล้วค่อยพิพากษาตามไปทีหลัง แต่ถ้าเป็นหนี้ที่ไม่อาจแบ่งแยกกันได้ ในส่วนของการพิจารณา จำเลยที่ขาดนัดก็พิจารณาไปก่อนแต่คำพิพากษาให้รอ จำเลยคนที่ยื่นคำให้การพอสืบพยานเสร็จค่อยพิพากษารวมกัน นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอ ยุติ บันทึกของไฟล์นี้ไว้ก่อนนะครับ